ประชุมเวลาอย่างเป็นทางการนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ณ ศูนย์ประสานงานทหารผ่านศึกประจำตำบลคำน้ำแซบ สมาคมทหารผ่านศึกเขตจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในส่วนวาระการประชุมก็จะให้ท่านนายก แจ้งแจ้งในการประชุมนะครับลำดับต่อไปผมขอ ให้ท่านนายกเปิดการประชุม ได้ณ บัดนี้ครับผม
เอ่อคือเสียงไม่ ว่าเป็นหลอกเพลงบ่ เออ เสียงสดเลย ว่ามันจะลองคาราโอเกะอยู่เลย นะครับ ถือเป็นกันเองเนาะครับเนาะถือเป็นการพบปะกันเนาะสัญจร โอ้นี่ขั้นตอนอย่างไรขั้นตอนมันหลายเราราชการมาแล้วพยายามให้ง่ายที่สุด ผมพาเฮ็ดงานมานี่แหละครับ ขอขอบคุณท่านไก่พี่น้องท่านไก่ ปกติกับประชุมเฉพาะกรรมการสิบสี่ท่านนะครับ แต่กระจายกระยายมาหาศูนย์ประธานศูนย์มาฟังนำ เขาจะไปตอบสมาชิกได้นะครับฟังจากผมสงสัยมันก็จะถามเลย เวลาเขามาถามเขาเขาติดต่อได้เพราะว่าพระเอกคือประธานศูนย์ ทุกศูนย์ที่ตั้งขึ้นมาคุณตรงรับผิดชอบสมาชิกของคุณเอง ทุกเรื่อง นะครับพวกผมมีแต่ฝ่ายอำนวยการฝ่ายอนุมัติซื่อๆเอาลงไปรวมงาน แต่ว่าตัวพระเอกแต่คือประธานศูนย์รับหน้าที่นะครับมีอยู่สามท่าน ประธานกับรองกับเลขานี่คือการหลักการทำงานนะครับ มาหลายคนไหนผมตัวอย่างเพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดงาน ประธานศูนย์เป็นผู้เฮ็ดทั้งเบิดครับเบิดเฮ็ดกันเลยต้องกระดากันเองแต่ละศูนย์ไปนั่นนะครับ เหตุที่คุณบ่รายงานขึ้นมาพวกผมบ่รู้บ่รับทราบ ประธานจะต้องรับผิดชอบไปนะครับ โดยโดยเฉพาะการเยี่ยมป่วยการไปเบิ่งกันย่ำย่ำตายนั่นแหละครับตัวสำคัญ อยู่ตปกติยังจะบ่ได้เขาทราบกันนี่แหละเหตุหน้าที่ที่มันไปนะครับ มันก็เป็นหน่วยราชงานราชการเป็นงานนี้บุคคลงานจิตอาสาทั้งพวกท่านทั้งพวกผมทั้งคณะกรรมการนะครับมีแต่จิตอาสามาทั้งนั้น เพราะว่าบ่มีค่าตอบแทน นะครับผมสิเน้นตอนนี้ตลอดมาถ้าเฮาบ่มีค่าตอบแทนหยังมีแต่ใจนะครับ ทุกอย่างที่เคลื่อนไหว ยกเงินเจ้าของทั้งนั้นนะครับ นอกจากว่ากิจกรรมของสมาคมถ้ามีเงินมาบริหารก็เอาตัวนั้นมาใส่นะครับ พยายามจะบ่ใส่เงิน ตัวเอง ถ้าใส่เงินตัวเองก็คือต้องยืมมาในนามสมาคมนะครับอันนี้เวลาผมประชุมที่แจ้งผมจะแจ้งทุกครั้งที่ผมประชุมว่าเงิน มันบ่พอ ผมยืมมาส่วนตัวเวลามีคืนผมในเด้อนะครับอันนี้คือบอกกับคณะกรรมการให้รับทราบร่วมกันนะครับ ก็เริ่มประชุมนะครับ ในเบื้องต้นก็ต้องขอขอบคุณ พี่เจ้าชัย พรพัชรกุลนะครับที่เป็นสุมหัวกับผมแก้ของบังคับพิมพ์ต่างๆพิมพ์เรื่องของบังคับการประชุม ให้มันให้มันเป็นไปตามระเบียบของบังคับของ จังหวัดเขานะครับเพราะว่าประสบการณ์แกเคยเสียค่าปรับมาแล้ว สองพัน ไปเสียถูกมาแล้วโดยที่เฮาสลาดใจคิดว่าผู้เขาส่งหนังสือนั่นจะดำเนินการต่อเรื่องให้เฮา เขาแกทำหน้าที่ของเขาแต่เฮาบ่ติดตามเองไปโทษเขาก็บ่ได้เวลาเสียค่าปรับเฮาก็ต้องเสียอันนี้ผมชี้แจงให้ข่าวนะครับที่แล้วไปแล้ว ต่อไปนี้ เสียสื่อเสียเงินบ่ได้เสียศักดิ์ศรีหลายกว่าผมว่าเฮาก็อยู่ในหน่วยงานราชการมันเป็นอย่างที่ไปเสียโดยเปล่าประโยชน์เงิน สองพัน เอาว่า เลี้ยงประเทศเขาก็ได้ประชุมสองเทื่อว่า ก็บ่เป็นหยัง ผู้เพิ่นเฮ็ดเรื่องไหนเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บอกหลายอย่างแต่บ่เป็นหยังก็บอกพี่รับผิดชอบเองเพราะว่าพี่เขาเป็นนายกแล้วเดี๋ยวก็ต้องเสียไปเฮาเริ่มใหม่นะครับคือชี้แจงกันในในในครั้งที่แล้ว ต่อไปนี้อันใดที่มัน ที่จะเป็นผลเสียหรือเสียค่าใช้จ่ายของสมาคมจะบ่ให้เกิดขึ้นที่ได้ขาดนะครับโดยเฉพาะเรื่องเอกสารเฮ็ดเองก็ต้องเฮ็ดเพราะว่าถ้าผมเฮ็ดเอกสารเรียบร้อยแล้วเข้าระบบแล้วมันจะไปตามนั้นเป๊ะมันจะบ่มีการแก้ไขหยังเลยนะครับถึงเวลาเหตุเกิดเกิดเหตุมาหนึ่งสองสามมันจะไปโดยลำดับมันเลยนะครับบ่ต้องไปเฮ็ดจะได้นอกบ่ต้องถามกัน นะครับ เกิดมีคนป่วยนี่ผู้ใดจะรายงานคือประธานศูนย์รายงานเข้ามาเลยครับไปทะเบียนตรวจสอบกับไปไม่มีว่าถูกต้องว่าคนเสียค่าผู้รายปีบ่จะครบกัน แต่ผมอนุมัติเงินแต่เห็นเรายิงถอนเงินไปให้ประธานไปเยี่ยมแค่นี้ง่ายๆครับเสียชีวิตเหมือนกันก็ต้องรีบแจ้งมาแน่ บางอย่าง